จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ คำว่าการขยายประเด็นก็คือเป็นประเด็นที่ผมเคยนำเสนอแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมตามมาแล้วน่าสนใจครับ และก็ผมก็ย้ำว่าเรื่องที่ผมเคยติดตามและก็แชร์ไป ใน YouTube นะครับที่คนให้ความสนใจมากจะเป็นเรื่องราวของมากที่สุดเลยนะครับคือเรื่องราวของรถไฟลาวจีนครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและตอนนี้มาต่อเนื่องถึงรถไฟความเร็วสูงนะครับเป็นรถไฟ เขาเรียกว่า ไฮสปีดครับ ไฮสปีด รถไฟไทยจีนที่นี้ครับซึ่งตอนนี้กำลังจะเข้ามีการก่อสร้างจากนะครับก่อสร้างจากกรุงเทพไปหนองคายในเฟสแรกครับจากกรุงเทพไปโคราชเฟสสองจากโคราชไปหนองคาย และขณะเดียวกันเขาจะมีการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างทางด้านไทยกับลาวอยู่ที่หนองคายนะครับแต่เนื่องจากว่า ความกว้างของ รางรถไฟนี้ระหว่างของไทยกับลาวนี่คือไม่เท่ากันของไทยนี่คือกว้างเพียงแค่หนึ่งเมตรแต่ว่าของลาวนั้นครับที่จะที่เราจะไปเชื่อมนั้นครับมีความกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรครับมีความกว้างมากกว่าเพราะฉะนั้นการสร้างสะพานจะต้องทำเป็นสะพานคู่ขนานทีนี้ครับ กับสะพานเดิมนะครับคู่ขนานและก็จะมีการปรับเปลี่ยนรางรถไฟ จากขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเป็นให้เป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรครับนะฮะตอนนี้ก็เลยยังไม่ลงตัวครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่า ไฮสปีด ไทย-จีน เฟส สาม ยังไม่ลงตัวลาวยืนแบบเดิมครับสะพานเชื่อมหนองคายเวียงจันทน์รับรถไฟอย่างเดียวครับ นะฮะอันนี้เป็น ข้อตกลงกันยังไม่ลงตัวครับอ่ะเราไปดูนะครับ โดยแหล่งข่าวจากกระทรวงคมนาคมเปิดเผยบอกว่านายชยธรรมพรหมสอนครับ ปลัดกระทรวงคมนาคมได้มีการได้เป็นประธานคณะทำงานร่วมภาครัฐและก็ภาคเอกชนในการบูรณาการการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างไทยลาวจีนเพื่อหาแนวทางของการบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างรถระหว่างไทยลาวและก็จีนที่นำไปสู่การพัฒนายกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศทั้งในระยะสั้นภายในปีนี้และก็ในระยะยาวโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงคมนาคมกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพร้อมด้วยหน่วยงานภาคเอกชนอย่างเช่นหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมสภาผู้ประกอบการด้านขนส่งและอื่นๆร่วมหารือด้วยครับ โดยในประเด็นของการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ซึ่งในการประชุมคณะทำงานร่วมไตรภาคี ด้านรถไฟระหว่างไทยลาวจีนครั้งที่หนึ่ง ทับสองห้า หกห้า เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสามฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับการศึกษาและก็การออกแบบรายละเอียดสะพานมิตรภาพแห่งใหม่โดยไทยเห็นว่าการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ควรจะรองรับระบบ ระบบรถไฟความเร็วสูง และก็รถไฟทางคู่ และก็รองรับรถยนต์ด้วยนะฮะคือพูดง่ายว่าพอสร้างสะพานแล้วจะต้องรองรับทั้งระบบรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่และก็รถยนต์ด้วย พร้อมมีโครงข่ายถนนเชื่อมต่อสะพานทั้งสองฝั่งนั้น ทางฝ่ายลาวเห็นว่าควรจะพิจารณาเฉพาะสะพานรถไฟตามข้อตกลงเดิมในลำดับแรก ในส่วนของสะพานถนนทางฝ่ายลาวจะได้นำเสนอรัฐบาลพิจารณาต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้คือการก่อสร้างจะต้องมีการร่วมทุนทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งฝั่งลาวครับ ทีนี้ปัญหาว่าตอนนี้ฝั่งลาวเองจะต้องนำข้อเสนอนี้ไปเสนอต่อรัฐบาลลาวให้มีการพิจารณาต่อไป แหล่งข่าวกล่าวว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมทางหลวงนะครับได้มีการพิจารณาขอรับจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านครับเพื่อออกแบบสะพานใหม่ ซึ่งตอนนี้ได้เสนอไปยังสำนักงบประมาณแล้วและก็ได้เตรียมร่างขอบเขตของ งานจ้างที่ปรึกษาออกแบบโครงการไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้กรณีของการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ที่มีทั้งการรองรับรถไฟและก็ทางรถยนต์นั้นเนื่องจากว่าไทยเพิ่งนำเสนอในที่ประชุมสายสามฝ่ายดังนั้นทางลาวจึงขอกลับ นำไปเสนอกับรัฐบาลลาวก่อนครับ ในระหว่างนี้ไทยจะดำเนินการเพื่อการออกแบบไปก่อนโดยจะออกแบบสองทางเลือกหนึ่งคือ แนวทางที่หนึ่งนะครับก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ ทางด้านท้ายน้ำของสะพานเดิมโดยก่อสร้างเป็นสะพานรถไฟรองรับได้สี่ทาง ขนาดหนึ่งเมตรของรฟท.นะครับ และก็ทางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรหรือว่าเป็น ขนาดมาตรฐานนะครับรับรถไฟความเร็วสูงสองทางและก็สะพานรถยนต์ขนาดสองช่องจราจรในโครงสร้างเดียวกันพร้อมกับปรับปรุงสะพานเดิมให้ให้กลายเป็นสะพานรถยนต์เพียงอย่างเดียวครับ อันนี้เป็นข้อเสนอของไทยนะครับอันนี้เป็นแนวทางแรก ส่วนแนวทางที่สองครับ จะมีการออกแบบก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ด้านท้ายน้ำของสะพานเดิมโดยก่อสร้างเป็นสะพานรถไฟรองรับได้สี่ทาง ขนาดหนึ่งเมตรของรฟท.รถไฟไทยสองทางและก็ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรซึ่งเป็นการรองรับรถไฟความเร็วสูงอีกสองทางพร้อมทั้งปรับปรุงสะพานเดิมให้เป็นสะพานรถยนต์เพียงแค่อย่างเดียวและก็จะมีการออกแบบก่อสร้างสะพานรถยนต์ใหม่อยู่ด้านเหนือของสะพานเดิมมีขนาดสองช่องจราจรครับ ในระหว่างที่รอจากฝ่ายลาวมีการพิจารณารูปแบบสะพานแห่งใหม่ระหว่างแบบเดิมที่เป็นสะพานรถไฟอย่างเดียวกับรูปแบบที่รองรับรถยนต์ด้วยนั้นในการดำเนินการไม่ได้หยุดชะงักแต่อย่างใดครับโดยหลังจากกรมทางหลวงได้รับงบประมาณจะมีขั้นตอนในการดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาคาดว่าจะออกแบบแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนของการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็คือ อี ไอ เอ ด้วยครับ โดยทางด้านแหล่งข่าวกล่าวว่าตามหลักการไทยและลาวจะต้องออกค่าการก่อสร้างคนละครึ่ง โดยประมาณการสะพานรูปแบบเดิมรองรับระบบระบบรถไฟความเร็วสูงและก็รถไฟทางคู่จะมีการก่อสร้างประมาณ สองพัน ล้านบาท กรณีเพิ่มการรองรับพร้อมโครงข่ายรถเชื่อมคาดว่าจะมีการก่อสร้างประมาณ สี่พัน ล้านบาท พูดง่ายๆว่าคือตามหลักการนะครับ การก่อสร้างนั้นนะครับ ระหว่างลาวกับไทยนั้นจะต้องออกค่าการก่อสร้างกันคนละครึ่งครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นแบบเดิมรองรับเฉพาะรถไฟความเร็วสูงและก็รถไฟทางคู่การก่อสร้างประมาณ สองพัน ล้าน สองพัน ล้านนี่ก็คือลาวออก หนึ่งพัน ล้านไทยออก หนึ่งพัน ล้านแต่ถ้าเผื่อรองรับรถยนต์พร้อมโครงข่ายถนนเชื่อมจะเปลี่ยนจาก สองพัน ล้านกลายเป็น สี่พัน ล้านความหมายคือไทยออก สองพัน ล้านลาวออก สองพัน ล้านทีนี้ผมเองมีโอกาสได้ไปนั่งฟังประธานชมรมนักธุรกิจไทยลาวนะครับพูดคุยให้ฟังที่โรงแรมสุนีนะครับสะพานแห่งใหม่ที่ว่าจะก่อสร้างนี้ สี่พัน ล้านนี่ครับตอนนี้ลาวเองก็พูดง่ายว่าจะต้องทบทวนว่าจะทำอย่างไรเพราะว่ามูลค่าการก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นและก็เป็นเรื่องเสนอใหม่ด้วยจากไทยนะครับทางด้านประธานชมรมนักธุรกิจไทยลาวซึ่งเป็นคนไทยแล้วด็อกเตอร์อะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับนามสกุลบุญนาคนะครับเสนอว่าจริงๆแล้ว สี่พัน ล้านนี้ถ้าเผื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่เราได้รับจากการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่นี้มันใช้เวลาถอนทุนคืนหมายว่าได้ทุนคืนมานะครับจากการที่เราขนส่งนะครับเพราะว่าการสร้างสะพานนี้จะทำให้เราสามารถลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและก็ผู้โดยสารเป็นอย่างมากคาดว่าใช้เวลาไม่นานก็สามารถที่จะถอนทุนคืนได้และก็จะเป็นประโยชน์ต่อไทยเราเป็นอย่างมากด้วยและก็เงิน สี่พัน ล้านคิดว่าจริงๆแล้วไทยเราน่าจะออกไปเลยครับผมเสนอว่าถ้าเผื่อเทียบประโยชน์แล้วคือถ้าเผื่อรอประเทศลาวนี่ครับลาวเขาอาจจะล่าช้าทำให้การก่อสร้างนี้ล่าช้าไปอีกครับแต่ถ้าเผื่อเราตกลงว่าคือเราออกเองทั้งหมดเลยครับงานจะเดินหน้าได้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะได้ประโยชน์เร็วขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าเผื่อรอลาวนี่ลาวเองเขาอาจจะพิจารณาล่าช้าครับและมันมีค่าใช้จ่ายด้วยทางด้านประธานชมรมเลยเสนอว่ารัฐบาลไทยนะครับน่าจะตัดสินใจลงทุนก่อสร้างเพียงแค่ฝ่ายเดียวเลยครับผมนี่เป็นเสนอความเห็นมาครับเพราะว่าประโยชน์ที่ได้รับคุ้มค่ากับเงิน สี่พัน ล้านที่ลงไปครับ เอากลับมาที่ Manager ออนไลน์ต่อนะครับ สำหรับการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่เป็นการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนในช่วงที่สาม และก็จะมีการเชื่อมต่อจากหนองคายถึงเวียงจันทน์มีระยะทาง สิบหก กิโลเมตร โดยสะพานแห่งใหม่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวเดิมนะครับประมาณ สามสิบ เมตร ซึ่งสะพานดังกล่าวจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานร่วมกันระหว่างไทยลาวจีนที่จะสร้างโอกาสให้แก่ประเทศไทยในการส่งเสริมการขยายตัวด้านอุตสาหกรรมการเกษตรการค้าการลงทุนและบริการและก็โอกาสในการแข่งขันเวทีการค้าโลกด้วย นอกจากนี้คณะทำงานร่วมเชื่อมโยงรถไฟไทยลาวจีนยังได้หารือถึงสถานการณ์ของการขนส่งทุเรียนซึ่งในปัจจุบันผลผลิตทุเรียนของไทยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณของการ มีปริมาณของการส่งออกทุเรียนเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็มีมูลค่าการส่งออกทุเรียนเพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้คาดการณ์แนวโน้มผลผลิตทุเรียนของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะมีทุเรียนรวมทั้งประเทศประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันสี่สิบเอ็ด ตัน ดังนั้นเพื่อให้เกิดการระบายผลผลิตทางเกษตรและก็เป็นการลดความล้นตลาดของผลไม้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.นะครับได้มีการจัดทำแนวทางของการบูรณาการเชื่อมโยงต่อรถไฟรถไฟไทยลาวจีนเพื่อเชื่อมต่ออย่างไร้รอยต่อในการขนส่งข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายท่านาแล้ง โดยจะเพิ่มความถี่ของการเดินรถไฟจากเดิม นะฮะจากเดิมนะฮะ ไปสี่เที่ยวกลับสี่เที่ยวแล้วก็ขนส่งสินค้าขบวนละสิบสองแคร่ เปลี่ยนเป็นไปเจ็ดเที่ยวกลับเจ็ด เจ็ดเที่ยวแล้วก็ขบวนจากสิบสองแคร่กลายเป็นยี่สิบห้าแคร่ครับนะฮะนี่เป็น แนวไอเดียใหม่นะครับเพื่อที่รองรับ เขาเรียกว่าเป็นการรองรับสินค้าเกษตรของไทยเรานะครับ ในขณะที่บริษัทก้าวเจริญทรานสปอร์ตจำกัดได้มีการแจ้งผลของการขนส่งสินค้าเกษตรปริมาณหกสิบตันนะครับเป็นทุเรียนสี่สิบมะพร้าวยี่สิบ เมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผ่านรถไฟไทยลาวผ่านรถไฟไทยลาวจีนเป็นครั้งแรกพบว่าแผนของการบริหารจัดการสะพานเพียงพอต่อปริมาณความต้องการในการขนส่งของประเทศครับนะฮะ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับต้องจับตานะฮะต้องจับตาครับว่าจะลงเอยอย่างไรแต่ว่าข้อเสนอที่ผมเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับที่ผมรับฟังจากการประชุมที่เสนอว่าจริงๆแล้วการก่อสร้างถ้าเผื่อจะเป็นแบบที่สองมูลค่า สี่พัน ล้านไทยเราน่าจะรับผิดชอบจะทำให้งานการก่อสร้างนี้เร็วขึ้นและเราเองก็ได้ประโยชน์มากขึ้น เพราะว่าถ้าเผื่อรอทางด้านสปป.ลาวนะครับกว่าที่จะพิจารณาอาจจะล่าช้าครับนะฮะนี่เป็นแนวไอเดียของทางด้านประธานชมรมนักธุรกิจไทยลาวนะครับเสนอในที่ประชุมอย่างนี้ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครนะครับมีรถและต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์นะครับทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วย เพราะว่าถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ และก็ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยนะครับรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับไปได้เลยนะครับ ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่ารวมถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับโทรสอบถามครับศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สอง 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 ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า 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 เก้า ห้า แล้วก็ สาขาสุดท้ายครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปดถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลผิวนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะฮะอย่างเช่นผมนี่ครับพอเราอายุมากขึ้นก็เจอปัญหาว่าตีนกานี้ชอบมาเหยียบที่หางตาครับทำให้มีริ้วรอยตามหางตานะครับตามกระพุ้งแก้มนะฮะตามหน้าผากบ้างรอยเหี่ยวย่นเวลายิ้มนี่ก็เรียกว่าโอ้โหครับริ้วรอยนี่เต็มใบหน้าครับ ผมเองก็เจอปัญหานอกจากนั้นก็ยังเจอปัญหาว่าผมแห้งนี่รังแคเกิดขึ้นครับมีรังแคตกที่บ่านี่ครับต้องมีการปัดเป็นระยะระยะครับแล้วก็ผมร่วงด้วย นี่ปัญหาตัวนี้ก็เจอมายาวนานครับแต่ว่าหลังจากที่ผมมาใช้ดูสตาเซรั่มครับปัญหาดังกล่าวหมดไปครับตอนนี้หน้าเนียนครับผิวอิ่มน้ำนะครับเวลาทาแป้งแต่ก่อนนี้ทาแป้งและแป้งไม่ติดครับเป็นอกโลกครับผมเพราะว่าหน้าแห้งแต่ว่าตอนนี้หน้าหน้าเรียกว่าหน้าเนียนผิวอิ่มน้ำเวลาทาแป้งก็เนื้อเนียนครับติดสนิทเลยครับผมนะมีหนำซ้ำริ้วรอยต่างๆก็ค่อยๆจางหายไปแล้วก็ผมที่เคยร่วงก็ร่วงน้อยลงและที่สำคัญคือรังแคครับที่เคยมีค่อยๆลดลงลดลงแล้วก็หายไปครับนี่เป็นผลพวงจากการที่ใช้ดูสตาเซรั่มเขาก็มีผลิตภัณฑ์ทั้งเซรั่มดูแลผิวหน้าผิวกายดูแลผมผมนิ่มเป็นธรรมชาติโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดด้วยนะฮะ เป็นการสกัดเย็นจากงาดูสิตานะครับ เขาเรียกว่าเป็น natural skin care ครับสารสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและก็กลางคืนและที่สำคัญคือซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า วินาทีเท่านั้นเองครับ นะฮะ ทำให้หน้าเนียนเป็นอย่างมากครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครสนใจนะครับสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนน ผาแดงนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนศรีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตี อำนวยโชคถนนสรรพสิทธิ์ครับตรงสี่แยกนั้นไปได้เลยนะครับ ทางด้านสบายดีช็อปครับ สุดท้ายท้ายสุดถ้าเผื่อใครที่ มีความประสงค์จะซื้อเครื่องอัฐบริขารนะครับไปถวายพระที่เราเคารพนะฮะศรัทธาและอยากจะได้ เป็นเครื่องอัฐบริขารที่คุณภาพดีราคาไม่แพง ไปที่นี่ครับ ร้านอุปถากสาขาสองที่บ้านหัวเรือนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องอัฐบริขาร เป็นสาขาที่สองของประเทศไทยครับสาขาแรกอยู่ที่จังหวัดอุตรอุตรดิตถ์นะครับ เป็นอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยทุกอย่างครับ และก็เนื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายที่นำเข้าจากญี่ปุ่นและก็จากโรงงานของไทยที่จะส่งไปจำหน่ายที่ต่างประเทศครับเนื้อผ้าดีมากครับ การตัดเย็บนะครับก็เป็นฝีมือชาวบ้านที่อุตรดิตถ์มีการควบคุม คิว ซี อย่างใกล้ชิดการย้อมย้อมโดย เขาเรียกว่าเป็นแฮนด์เมดครับ ซึ่งก็จะมีทั้งสีราชนิยมสีกลักและก็สีกันขนุนถ้าเผื่อซื้อถวายพระวัดบ้านก็สีราชนิยมถ้าเผื่อเป็นสายธรรมยุทธ์ก็สีกลักถ้าเผื่อเป็นสายวัดป่าก็สีกันขนุนครับ มีให้เลือกครับผ้าเนื้อดีครับและก็การย้อมสีนะครับทำได้ประณีตมากทีเดียวที่สำคัญคือตัดเย็บนะครับถูกต้องตามหลัก พระธรรมวินัยทุกอย่างครับไปได้เลยครับเสิร์ชหาครับพิมพ์ Google Map ครับพิมพ์คำว่าร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือไปถึงแน่นอนแล้วก็อย่าลืมว่าบอกกับผู้ที่เป็นเจ้าของร้านว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวแนะนำมานะครับท่านจะได้ลดราคาเป็นพิเศษครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าครับสวัสดีครับ